Silver Award ทั้งสองประเภท ทั้ง Idea Seed แล้วก็ Inno3 ด้วย มาถึงรางวัล Gold Awards นะคะ ประกาศดีไหมคะ หรือว่าจะเก็บไว้ ประกาศเลยนะคะแหมตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมคะ รางวัลนี้นะคะต้องบอกว่าคณะกรรมการทำงานหนักจริงๆนะคะ คัดเลือกผลงาน 45 ผลงานที่ผ่านเข้ามาทั้งสองประเภทนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นรางวัลชนะเลิศในวันนี้นะคะ จะ Inno Seed จะ Idea Seed ก่อนหรือ Inno3 ก่อนดีคะค่ะ Idea Seed ก่อนนะคะเมล็ดพันธุ์ความคิดก่อนค่ะ มาดูนะคะว่ารางวัลไหนจะชนะใจกรรมการได้ Best of Idea Seed นะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์อันนบบนเวทีครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล Best of Idea Seed ในปีนี้ ได้แก่ ชมไปพร้อมๆกับ VTR เลยนะคะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ
พี่เสียงเพราะจัง พี่ต้องหน้าตาดีแน่ๆคำถามนั้นบางคนอาจจะคิดติดตลก แต่สำหรับผมผมกลับมานั่งคิดว่า จะทำยังไงเขาเห็นหน้าผมครับ
เป็นไอเดียที่ใหม่จริงๆนะครับ แล้วก็น่าสนใจมาก
มันมีความเป็นไปได้ในการที่จะต่อยอดในการที่จะออกเป็น business ออกมา
และข้อสำคัญที่สุดฮะคือตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้
เห็นว่าสมควรที่จะได้รับรางวัลที่ 1 ในวันนี้นะครับ
เจ้าของผลงานนะคะเขามีแนวคิดอย่างนี้นะคะ ก็คือเกิดจากมี น้องผู้พิการทางสายตาเนี่ยมาทักเขา ว่าทำไมเสียงพี่หล่อจัง พี่เลยเกิดแนวคิดว่าอยากจะให้น้องได้เห็นว่าหน้าพี่หล่อขนาดไหนนะคะ เลยสร้างสรรค์ผลงานนี้ขึ้นมานะคะ Braille Eye ค่ะทำให้ผู้พิการทางสายตาได้เห็นภาพนะคะ จากเดิมเวลาที่เราความอักษร Braille ก็จะออกมาเป็นแค่ตัวอักษร ก็จะเห็นแค่หอหีบลอลิงไม้เอกออ่างหล่อแต่ไม่รู้ว่าที่หล่อนั้นคืออย่างไรนะคะ ค่ะ เราขออ่านชื่อของน้อง3คนดังๆนะคะ คุณสรุจ อังควาณิชสุข คุณสุทัศน์ รงรอง คุณจุฑาพิมพ์ พงษ์ฉัตรมณีค่ะ ขอขอบพระคุณอาจารย์อนบนะคะ